สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิส อ่านี่มาทดสอบส่งงานนะฮะเกียร์ออโต้ แลนเซอร์อ่า มิตซูบิชิแลนเซอร์ท้ายเบนซ์ครับ ปี เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด อาการ ไฟ N กระพริบนะฮะไฟ N กระพริบ วิ่งได้เกียร์เดียวเกียร์สาม อันนี้หลังจากซ่อมเป็นที่เรียบร้อย มาทดสอบดูเลย เป็นยังไง อ่า อันนี้ ใช้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาทดสอบขับดู อาการที่มาเนี่ยไฟ N กระพริบนะฮะไฟ N กระพริบแล้วก็เกียร์กระตุกแรงทั้งเกียร์ R แล้วก็เกียร์ D อ่าแต่อันนี้ที่กระพริบเนี่ย เพราะว่า รถ Mitsubishi Lancer เนี่ยมันจะ ระบบหน้าปัดจะกระพริบหน่อยถ้าเราเสียบปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะฮะปลั๊ก ตรวจสอบ ตรวจเช็คระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์ นะอันนี้อ่านค่า Data ไปเลย มีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวดูค่า Data ไปพร้อมกัน ที พี เอส อ่า มิลลิโวลต์อันนี้ปีกผีเสื้อนะสัญญาณ คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ อุณหภูมิเกียร์ เจ็ดสิบห้า องศาดิเซลเซียส อ่า speed in เก้าร้อย รอบนะอันนี้ค่า input เอ่อค่า turbine ค่า torque turbine นะฮะ ค่ารอบเครื่องยนต์ประมาณประมาณรอบเครื่องยนต์นะประมาณนี้แต่แต่จะตรวจจับจากจาก torque จาก turbine แล้วก็อันนี้ output speed output อันนี้คือขาออกนะ input นี่คือ speed เข้า output คือ speed ออกอันนี้ยังไม่วิ่งก็ยังศูนย์อยู่ ศูนย์รอบนะอันนี้วัดรอบรอบเกียร์ แล้วก็อันนี้ stop lamp ไฟเบรกทดสอบเบรกดูอ่าเบรก on ปล่อยเบรก off แล้วก็ speed sensor นี่ความเร็วรถ อันนี้ อ่า solenoid ค่า solenoid นะอันนี้โชว์เรียกมาโชว์แค่ตัวเดียว ก็ เอ ที โวลต์ อ่า เอ ที relay voltage สิบสามจุดแปด โวลต์ สิบสามจุดเจ็ดแปด โวลต์โอเค Shift position นี่สถานะตำแหน่งเกียร์นะ โอ ดี off อ่าไม่ off อยู่แล้ว โอ ดี ส่วน Shift position อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ให้ดู Shift position ตอนนี้อยู่ตำแหน่งเกียร์ P นะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้า เข้าให้ดู Shift Shift position อ่า อ่า N D อ่าถ้า D นี่อยู่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งแล้ว อ่ะอันนี้ดีแล้วนะ มาทดสอบขับเลย อ่าอ่า แล้วก็จะดูค่า Data ตำแหน่งเกียร์ด้วย ดูหน้าจอนะรถรถออกแล้วครับ ดูที่ อ่า หนึ่งนะเกียร์หนึ่งอ่ะไป สอง สาม เกียร์สามแล้ว สี่อ่าอันนี้ เกียร์สี่มาครบครับสี่เกียร์เรียบร้อย ค่า Data อ่า mitsubishi lancer ท้ายเบนซ์ครับปีเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด เครื่อง สี่ จี สิบห้า เครื่องพันห้าครับ เกียร์ เอ่อ เอฟ สี่ เอ เอ็ก เอ็ก เอฟ สี่ เอ เอ็ก เอ็ก ยังดูค่า Data ได้นะ นี่ขนาดเทคโนโลยีโบราณเนี่ยรถจะเรียกว่าจะเป็นรถวินเทจอยู่แล้ว นะ แต่ว่าเทคโนโลยีเขาใช้ได้นะเนี่ย ค่า โอ บี ดี โอ บี ดี ทู เขาจับค่า Data เกียร์ได้เลยนะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะเนี่ย โอ้ระบบก็ทันสมัยนะเขาทันสมัยตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะ อย่า ว่าเขาไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ อ่ะผลทดสอบผ่านครับผ่าน รับรถได้ครับ ขอบคุณท่านเจ้าของรถครับ ที่กรุณาให้ความไว้วางใจวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ได้รับการให้ให้ความไว้วางใจซ่อมเกียร์ออโต้ของท่านนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วทดสอบผ่าน ก็เดี๋ยวมารับรถได้ครับ ท่านใดเป็นเจ้าของรถครับ เชิญรับรถครับ ท่านใดสนใจซ่อมเกียร์ออโต้ฮะทั้ง เอ ดี เอฟ และ ซี วี ที นะครับ ทุกชนิดทุกยี่ห้อ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่ครับ อะไหล่เรามีทุกชิ้น ซ่อมได้เหมือนได้เหมือนได้เกียร์ใหม่ครับ มีรับประกันยาวๆ ขอบคุณครับ จากวีระคาร์เซอร์วิสครับ